SLE จะกินอาหารอย่างไรดี April 8 2019 by แซนชัยหยดซิลเรียนคุณหมอสันที่เคารพหนูอายุ 20 ปีเป็นโรค SLE แล้วมีไตพิการลูปัสเนฟริติสคลาส V โดยการตัดชิ้นเนื้อมาตรวจตอนนี้ได้ยาสเตียรอยด์และยาแพลเกนิลยังปวดข้อหมดแรง ค่าไตลดลงมาจาก 102 ตอนนี้เหลือ 16 หมอบอกว่าไม่มีทางจะเบรกมันได้นอกจากต้องรอเปลี่ยนไต และให้หาญาติที่จะบริจาคไตไว้ได้เลย หนูฟังแล้วหดหู่เลย นอกจากยาของหมอไตแล้วหนูอยากปรึกษาคุณหมอว่าหากหนูจะรักษาด้วยอาหารควบคู่ไปด้วยมันจะมีวิธีใดบ้างไหมคะ ตอบครับนับถึงวันนี้ วงการแพทย์ยังไม่มีหลักฐานระดับสูงมายืนยันว่าอาหารแบบไหนจะช่วยรักษาไตพิการจาก SLE Lupus Nephritis ได้มีแต่หลักฐานระดับรายงานผลการรักษา Case Series ซึ่งถึงแม้จะเป็นหลักฐานในคน แต่ก็เป็นหลักฐานที่ได้จากคนจำนวนน้อยและไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นที่กินอาหารอย่างอื่น แต่เนื่องจากคุณป่วยเรียบร้อยแล้วและกำลังดิ้นรนหาวิธีรักษาด้วยอาหารอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้แล้ว หากจะรอหลักฐานวิจัยระดับสูงกว่านี้ก็คงไม่ทันการ จะลองทำตามหลักฐานระดับรายงานผู้ป่วยนี้ก่อนก็ได้ ผมจะเล่ารายงานผู้ป่วยชุดนี้ให้ฟังนะ เขาตีพิมพ์ไว้ในวารสาร International Journal of Disease Reversal and Prevention IJDRP เป็นการรายงานผลการใช้อาหารแบบเจดิบ รอเวกัน รักษาผู้ป่วยไตวายจาก SLE มีผู้ป่วยในรายงานนี้เพียง2 ราย ผมจะเล่าเฉพาะรายที่คล้ายกับคุณนะ ผู้ป่วยเป็นหญิงอายุ 24 ปี ป่วยเป็น SLE มาตั้งแต่อายุ 15 และไตเสื่อมลงอย่างรวดเร็วได้ตัดชิ้นเนื้อพบว่าเป็นไตวายแบบลูปัสเนฟริติส ได้ให้การรักษาด้วยยาหลายตัวรวมทั้งแพลเกนิล และได้เข้าขื่อรอเปลี่ยนไตอยู่ เธอขอให้หมอไตแนะนำเรื่องอาหารก็ได้รับคำตอบว่ามันไม่มีประโยชน์ เธอจึงไปลงทะเบียนเข้าคอร์สพลิกผันโรคของแพทย์ผู้รายงาน Dr. โกเนอร์ เป็นเวลานาน 6 สัปดาห์ ก่อนหน้านั้นเธอกินอาหารแบบตะวันตกตามปกติทั่วไป แต่ในคอร์สนี้เธอถูกกำหนดให้กินอาหารแบบเจดิบ รอเวกัน อย่างเข้มงวด หมายความว่าอาหารเจที่ไม่ผ่านการปรุงใดๆ ตามสมมุติฐานว่าอาหารแบบนี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบมาก จึงชะลอการดำเนินของโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองได้ โดยเธอต้องงดอาหารเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น ไข่นมวัวโยเกิร์ตชีส ต้องงดหมดและงดอาหารสำเร็จรูปที่บรรจุขายในกล่องในซองทุกชนิด อาหารแต่ละวันของเธอประกอบด้วยผักใบเขียวและผักกลุ่มเคอร์ซิเฟอรัส บรอกโคลีเคลกล่ำปลีกล่ำดอก วันละ 400 กรัม กินผลไม้มากกินธัญพืชที่มีไขมันโอเมก้า 3 เจียซีดและแฟลกซีด วันละอย่างน้อยครึ่งถ้วยตวง 120 กรัม และดื่มน้ำเปล่าวันละ 2.2 ลิตร อาหารของเธอประยุกต์เลือกเฉพาะที่มีโพแทสเซียมต่ำเพราะเธอเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้ว ดังนั้นผักที่กินส่วนใหญ่เป็นผักเช่น ผักสลัด โรเมนเลตตูส เคลบรอกโคลีแตงกวาบลูเบอร์รี่แอปเปิ้ลเมล็ดเจียเป็นต้น โดยส่วนใหญ่กินในรูปปั่นความเร็วสูงไม่ทิ้งกากจนเหลวละเอียดเป็นสมูทตี้ดื่มได้ โดยในตอนเริ่มต้นผู้ป่วยแต่ละคนต้องดื่มสมูทตี้นี้ถึง 1.9 ลิตรต่อวันแล้วค่อยๆเพิ่มจนได้ 2.8 ลิตรต่อวันบวกน้ำเปล่าอีกรวมเป็น 3.8 ลิตรต่อวัน ส่วนอาหารว่างก็กินพวกแตงกวาเบอร์รี่และขนมพุดดิ้งทำจากเมล็ดเจียป่นกับนมอัลมอนด์และผลไม้อื่นบ้างโดยไม่ใส่น้ำตาล ตอนเริ่มต้นค่าไต GFR ของเธอคือ 14 มิลลิลิตร มิล แม้เธอจะตั้งใจกินยาอย่างไม่ตกหล่นมาตลอด 9 ปี เธอได้ให้หมอไตตรวจติดตามเธอขณะเข้าคอร์สทุกสัปดาห์เพราะเธอกลัวว่าโพแทสเซียมของเธอจะสูงเกิดขีดอันตราย อย่างไรก็ตามระดับโพแทสเซียมของเธออยู่ในระดับปกติมาตลอดที่อยู่ในคอร์ส เมื่อเข้าคอร์สได้1สัปดาห์ค่า GFR ของเธอขยับขึ้นมาเป็น 16 มิลลิลิตร มิลแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสัปดาห์ละ 2-3 มิลลิลิตรต่อนาทีจนเมื่อครบ 6 สัปดาห์ค่า GFR ก็ขึ้นมาเป็น 27 มิลลิลิตร มิล โพแทสเซียมลงจาก 5.3 เหลือ 3.5 อาการปวดลดลงมีพลังงานมากขึ้นจากไม่มีแรงเป็นออกกำลังกายได้ทุกวัน ความดันเลือดลดลงจนลดยาความดันได้2ตัว และหมอไตบอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้าชื่อรอเปลี่ยนไตแล้ว ยาแพลเกนิล ก็ลดลงจากทุกวันเหลือสัปดาห์ละ3ครั้ง ผู้ป่วยอีกคนหนึ่งที่รายงานในวารสารนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน ผมย้ำอีกครั้งนะว่านี่เป็นหลักฐานระดับต่ำ คือเป็น case series ไม่ใช่งานวิจัยแบบแบ่งกลุ่มเปรียบเทียบ ผลสรุปที่ได้ยังต้องฟังหูไว้หู แต่ในกรณีที่คุณไม่มีทางไปแล้ว จะทดลองปฏิบัติตามรายงานนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ จนกว่าวงการแพทย์จะมีหลักฐานวิจัยอาหารสำหรับโรค SLE ลงไตที่เป็นงานวิจัยระดับสูงกว่านี้ นายแพทย์สันต์ใจยอดศิลป์